บ่ลืม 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 บ่ลืม
ยังตรึงในดวงฤดี กลิ่นปากนางหอมก็ดอกพยอมงามเมืองศรี ยังจำได้ดีร้อยวันพันปี สิบ่ได้ลืม
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อดเอาครับ อดเอา
ถ้าคิดฮอดอ้ายเมื่อแลงงายให้น้องแนมเบิ่ง
แนมเบิ่ง แนมเบิ่ง
เดือนเกินอยู่เทิงฟ้าที่สองทาง อ้ายก็สิเฝ้าแนมเบิ่งดาวดอกเด้อบ่ห่าง จงลืมกำลังดังนา สองเราต่างตกใจหา ก่อนจากเจ้าไปขอสั่งไว้แน่จักหน่อย
แน่จักหน่อย แน่จักหน่อย
ลำเพลิน show เพียงน้อย ไม่นานละหน่อย ไม่เด้อสองวัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ จากคงไม่ไกลจากกัน คงอีกไม่นาน รอตะวัน อ้ายสิมา
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ เดินทางกลับบ้านโดยตลอดปลอดภัย สวัสดิภาพทุกๆ เส้นทางพี่น้องครับ สุขสดชื่นสมหวังธุรกิจของพี่ของน้องทุกท่านเด้อ ขอบคุณพี่ๆ เจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะครับ พี่น้องชาวเมืองหนองพอก พี่น้องตำบลเกินครับ เดินทางกลับบ้านโดยตลอดปลอดภัย โอกาสหน้าปีหน้าฟ้าใหม่พ้อกันพี่น้องเด้อ โชคดี สวัสดีครับ
โอ้ยคนสวย คนสวย ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ไปถ่าย MV
มิว วันพรุ่งนี้มิวมีงานต่อค่ะ มิวมีงานรับเชิญที่ขอนแก่นต่อ
เลิศ เลิศสู้ๆโอ้ยสู้ๆแห้งมันมานี่ล่ะ
สายด่วนจากพ่อโจ
เราไปถ่าย
สายด่วนจากพ่อโจ
MV ต่อไหมเนี่ย
พ่อโจให้ไปงานที่ขอนแก่นบ้านไผ่
เลิศ มีถ่าย MV ไหมเนี่ย
ฮะ
คือว่ามีถ่าย MV น้ำบอก
ถ่าย MV วันที่ 9
จ่าเลิศ นี่แหละคนสิเฮงไปหนา
ว่าซะ
งามเนาะ
มันบ่เฮียแล้วเสียงเพราะว่ามันได้เว้าเบิดมือเบิดขึ้น
เออกระสร้างดอก
มันบ่ให้รับมันนี่แหม
ไผบอกให้ร้องเพลงมวนนั่นแหละ
เว้าให้เว้าอยู่กับหมู่เบิดขึ้นบักหามีงานคู่มือเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เออ
สิบ่นกซะติ
หมิวหมิวหมิวรัชดาพรเก่งอยู่แล้ว
อี สิบ่จ่อยซะติ
หน้ามาใสค่ะคนอย่างมา
หึ
คนคือหน้าใสค่ะ
<laughs> มันสิบ่เป็นยากขาดสารอาหารติพ่อ
โอ้ยอย่าว่าเราขาดสารอาหารเนี่ยว่าสู้ๆสู้ๆสู้ๆ
ยากขาดสารอาหารบ่ได้นี่
โอ้ย น้องหมิวมากเก่งน่ารักมากครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ว้าย
เสียแต่ว่าเห็น
อะไรคนสวย
ตกใจเบิดนึกว่าโทรศัพท์เสีย
อยู่ใส่บัตรนี่
อยู่ไหนอยู่ไส
เอาเสียงไว้ล่างเจ้าของ
โอ้ย
ตัวเจ้าของแหม่
พี่น้องครับ
ก่อนสิได้จะพัวยังอันเลิกไปทุ่มมันยังก็ล่ะ เก๋น้อย เก๋น้อย
เลิกเปย์ได้แล้วเลิกเปย์ได้แล้วเลิกเปย์ผู้ชายเลิกเปย์ได้แล้ว
พ่อไม่ใช่เปย์หรอกเขาชอบทำงานแบบชอบให้หัก
<laughs>
อันนั้นก็หาย อันนี้ก็หาย
เนาะ หักหัก
กูถามแน่มึงมาทางนี้นะกูเฮ็ดหยัง
<laughs>
เขาเลยไล่บอลเขาไม่ เลยไล่กูไปพูดมึงเห็นบ่
จะไม่ให้เขามาทำไมเขาขายของได้มา2 โล 3,000
กูขาดทุนมาละ 600
ไม่ไม่ไม่ลงทุน1,000ใช่ไหม ขายได้2,800มันนี่กับแม่ลงทุนมาอีกเบิร์ดอีก
เออ
แม่ได้2,800อีกแล้ว
เอาแล้ว อยากทุนอยู่ไสท่านเห็นอยู่
เฮ้ยเลิศแท้ คือเลิศแต่ว่า
เออพ่อเด้ค่ะ
ไม่เบ็ดเตล็ด ต่อทาทวะไม่เบ็ดเสร็จ
นี่แหละย้อนเข้ามาโทรศัพท์เสียนี่
คนใส่แต่เต็มที่ได้ป่ะนี่มาฟ้อนโอ้ย
เป็นไงบัดนี้
คือเขาท่าสลด ระวังนะลูกระวัง โอ้มาส่งคนหน่อยครับพี่น้อง
พี่ตา
หางนะโอ้ลาก
ปิดไปละไหม
ไป
ขอบคุณค่ะ
ปะ เป็นยัง โอ้ เลิศเลิศ
เดี๋ยวบอกให้มานะ
กดวิดีโอกด <laughs> รูปถ่ายเอาไหมเอาไหมเอาไหมครับเอาไหมเอาไหมอ่ะด่วนด่วน
เล่นกับดอนในดู
อ่ะหนึ่ง สอง ไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปลูกไป
ถ่ายวิดีโอ
ไป
โอเคได้
บ่มีเงินล้านให้บ่มีเงินหมื่น
บ่เป็นหยังนะครับอ่ะ
เยอะเลยเยอะเลยได้ถ่าย
ไปครับไป
เอาว่าทุกช็อตเลยนะ งามเลยงามเลย
ไป ไปบาทนี่ป้า
เมื่อกี้บ่ยิ้มเลยวะ
บ่ต้องยิ้ม
น้องสาวน้องสาวยืน
บอกคนงามอยู่คนงามอยู่แล้ว
นะครับโอ้ยเลิศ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  เลิศครับ
ฮักแพงงามอยู่แล้ว
เอ้ยของแท้ของแท้เราเป็น FC ตัวนี้ เราเป็น FC ตัวนี้
ก็เขาให้ได้บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เอาแบบ
เอาครับเอาครับ
นิ่งๆนิ่งๆไอ้นิ่งๆ
ครับ
หนึ่งสองสามนะไอ้สองสองหลบแล้ว ไหนยัง
โอเคครับ
เอา
เลิศไปลูกไป ไปลูกไป
น้องสาวดิอีกลมนึงนะป่ะ น้องสาวน้องสาวอีกลมอีกลมอีกลม
เดี๋ยวมันเฝ้าไปเปลี่ยนครับได้แล้วครับไป
ไปสองคนก่อน ฮะเออให้สองคนเจ้า
ไปลูกไป ไปลูกเปลี่ยนชุดไปเข้าไป โอ้คือดีแต่ว่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคือเลิศแต่ว่า เลิศแต่ผมนี่ธรรมดาตายเอาไปไปเอา นี่ครับพี่น้องเอา นี่ครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องเดี๋ยวจะพออีก2-3 วัน ลงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องมาส่งลูกสาวเรียบร้อยเขาเต้นนะ คนมาถ่าทายโอ้เลิศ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  นี่ครับส่วนทีมงานเขาก็เก็บของตัวบาดี เอา ให้ตั้งใจกันพี่น้องเนาะเจอกันใหม่อีก2-3 วันน้ำหนองกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ